ว,ว,วันนี้มีเคสตัดีเรื่องหนึ่งแต่จะเล่าสั้นๆไม่ยาวจะเล่าสั้นๆเป็นของอลูกพระราช ชื่อกุ้งอภัสราอ,อตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ในวัดนะครับอยู่พนาวัดหรืออยู่ที่อยู่ที่นี่ครับที่วัดอยู่นี่เนะย,อย,นนยอยู่วัดครับอยู่แถวนี้บป่เนี่ยามาอยู่กันแล้วไปเราก็จะเอาเออแล้วเลา่เลาที่พนาวัดเป็นไงมึงอะก็มีความสุขมากกรใจจดจ่อฟังเสียงของพ่ออยูอ่ครับลูกที่พนาวัดทุกคนนี่นะ นี่และนักรบที่ไม่มีวันปลดประจําการเลยก็ขึ้นไปปฏิบัติธรรมทุกคนอ๋อนักรบปัจจันตะชนบทนะครับตัวประเทศครับทั่วประเทศเลยครับผมอย่าลืมมาบุญมาฝากหลวงพ่อบังเนอรครับหลวงพ่อหลวงพ่อราธิพนาวัดน่ะได้บุญเยอะแยะเลยสาธุเอาถึงไหนล่ะ เป็นเรื่องของกุ้งหับพัสราอัาเรื่องของอ่าบุปการีของเขาอ่ะเขาเขียนเล่ามาเห็นว่าเป็นเหมาะเป็นเคสดัตดี้เพราะว่าบิดานะเป็นชาวพุทธเป็นพุทธศาสนิกชนแต่ว่ามารดานะ่ไม่ใช่ ก็เป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละแต่ว่าเคยอยู่ร่วมกันมานะี่ยบุพเพสนิวาสไม้่จะต่างศาสนาก็รักกันได้แล้วก็รักกันหลังจากนั้นก็อยู่ร่วมกันจนกระทั่งมีบุตรธิดาสี่คนและเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้คือ เนื่องจากต่างก็ต่างความเชื่อถือกันแต่ก็ไม่มีความขัดแย้งอะไรกันก็สนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันฝ่ายหญิงจะไปโบสไปทำบุญตามที่ได้ศึกษามาหรือเชื่อถือมาฝ่ายชายก็สนับสนุนฝ่ายชายรับถือพุทธจะใส่บาตรก็เตรียมอาหารไว้ให้ครับ จะทอดกระถินทอดผาป่า,ปาทำอะไรก็เอา oh. สนับสนุน <Correct. S 1> โลกเกิดมาจะนับถืออะไรก็ตามใจ <Correct. S 1> แต่โลกก็หันมานับถือพุทธศาสนา <Correct. S 1> แล้วก็ครองชีวิตอยู่ด้วยความผาสุกพรต่างก็ให้เกียรติยกย่องซึ่งกันและกัน <Correct. S 1> สนับสนุนในการทำความดีซึ่งกันและกันอย่างนี้มาตลอดเลย จงกระทั่งถึงวาระสุดท้ายเนี่ยวาระสุดท้ายดูเหมือนมารดาจะละโลกก่อนบิดาหนึ่งเดือนมัประมาณนี้นี่ก็เขานั่งอยู่ตรงนี้จะได้เข้ามาเล่าให้ฟังด้วย,ยไม่อยู่เนาะมารดาก็ป่วย ป่วยเป็นอะไรนะที่หายใจไม่ค่อยจะออกเนี่ยเนี่ยเจ้าตัวไม่อยู่ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลโรคหวัวใจกระับคุณแม่หัวใจกระตเส้นเลือดหวัวใจตีบแล้วก็ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งสามเดือนมึง ลกูกสาม,มีก็คอยคอยให้กำลังใจโดยเฉพาะลูกก็แนะนำให้ทำบุญในทางพุทธศาสนาแล้วก็พยายามพูดเรื่องราวเรื่องบุญเรื่องธรรมะเรื่องอะไรต่ออะไรให้ท่านฟังซึ่งปกติท่านก็ไม่ได้ขาดใจอะไรงี้อยู่แล้วแต่ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อความ เชื่อของมานะรดาส่วนความปรารถนาดีของลูกก็ส่วนความปรารถนาดีแม่ก็ไปไปขัดใจลูกลูกจะทำอะไรก็เอาสนับสนุนโดยเฉพาะลูกสาวเนี่ยอยากจะตั้งกองกระถินตอนขาวัดใหม่ๆครับรวบ,ร,บรวมทรัพย์ที่สั่งสมมาได้จำนวนหนึ่งแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะเป็น ประทานหลองอะไรครับกลบมากราบเรียนให้ท่านทราบท่านก็ร่วมบุญด้วยนะอ๋อครับร่วมบุญด้วยสนับสนุนคือลูกจะเอาไงก็ได้เนื่องจากท,าท่านเห็นว่ามันเป็นความดีมันเป็นสิ่งที่ดีก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรแล้วก็ได้รับคําสอนจากศาสนานั้นให้รักพื้นมนุษย์อยู่แล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ไปด้วยกันได้ โลกชวนทำบุญอะไรก็ททำเจิงกระทั่งใกลายจะละโลกเนี่ยมีความทุกข์ทรมานมากท็เดียวทร,รมานหายใจให้ขคออะไรไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่และในี่สุดก็ละโลกละโลกไปเราเข้ามาดูตรงนี้ไอตรงใกล้ตรงจากละโลกนี่เมื่อวานนี้ จำได้ไม่ที่ลูกพระราชคนหนึ่งเนี่ยเดินทางไปดูสิทธ์บุรีลวงหน้าครับว่าตอนใกล้จะละโลกทรมานมากครับแต่ก็แข็งใจครับเมื่อได้รับกาแนะนำจากกัลยาณมิตรภาวนาสัมมาหลังเนื่องจากเป็นตอนปลายของชีวิตแล้ะกลยจะดับจิตจิตมันก็รวม พอรวมความทุกข์ทรมานก็ดับไปรับแล้วภาพแห่งบุญบุญก็ได้ช่องสอดละเอียดลงมาสวมเลยแล้วก็ภาพแห่งบุญก็บังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนเรียวยเทพชีวิตเงินมันโรืดออกมาไม่ว่าบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่อะไรก็ตามที่ตัวจำได้บ้างไม่ได้บ้างตอนนั้นมันจะเห็นหมดอ ทั้งหมดเลยรวดเร็วแต่รู้เรื่องชัดเจนยัมใสแล้วค่หลับไปในกลางดวงบุญตื่นอีกทีอยู่ที่กลางกราชรลดใช่ไหมจ๊ะครับอันนี้ก็แปลกแตกต่างกันอยู่นิดหนึ่งคือท่านศึกษาแล้วก็มีความเชื่อถือ เกี่ยกับพระผู้เป็นเจ้ามากเก่งค,คลัดทีเดียวแหละใจท่านก็นจะผูกพันเนี่ยก,ก็น,นึกถึงสิ่งที่ท่านกระลบถือก็น,นึกไปเรื่อยๆลูกก็พยายามบอกให้นึกถึงบุญแต่ท่านก็น,นึกเงี้ไปเรื่อยๆ้ช่วยให้อะไรต่างข่มความเจ็บปวดคือมีความคิดว่าพระผู้มีอำนาจกำลังทดลองจิตใจดู ถ้าทนได้ก็ดีอะไรอย่างนั้นแล้วก็วางแวบ,บกันนึกถึงเรื่องบุญว่ามันเป็นความดีคือเข้าใจแค่ในระดับนี้ได่ลึกซึ้งไปว่าจะเป็นอะไรอย่างไร <Okay. S 1> จกนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายเมื่อไกลจะละโลกภาพของบุญที่ตัวธรรม ในความเชื่อขังตัวเนะี่ยส่วนหนึ่งแอลเล้งเด็กมึงเอ่อสมากจะเป็นผูกสังคมสงเค,นะคราะห์นะสังคมสงเคราะห์อ่าเป็นส่วนใหญ่ครับทำโบสถ์สร้างโบสถ์อะไรอย่างนั้นมึงให้สถานที่ทีิชาคนมาระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อัคคีธรรละจิตใจให้บริสุทธิ์อะไร,รตามหลักวิชาความเชื่อ แต่บุญส่วนใหญ่ที่จะชัดเจนคือบุญที่ทำในพุทธศาสนาที่ทั้งลูกแล้วก็ทั้งพ่อบ้านยิแทนกรอาหารให้พ่อใส่บาตรอะไรต่างๆตอนนี้แล้วก็ถิ่นว่าป่าทุกๆบุญอะไรที่ทำก็ทำไปเพราะเห็นว่าเป็นความดีจะมาปรากฏแต่บุญตรงนี้แรงกว่า แรงกว่าอาบุญสังคมสงเคราะห์ครับพระนภดับจิตบุกก็เหมือนหลับไป<อ>ตื่นอีกทีหนึง่งอยู่ที่กลางวิมาน<อ>ฉอชั้นจตุมหาราชิกาออยู่บนสวรรค์เป็นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเลยอ,อชั้นที่หนึ่งครับ <laughs> ชั้นหนึ่งอย่างชั้นที่หนึ่งอย่างอันนี้อันนี้ชั้นที่หนึ่งเดพูดครับชั้นที่หนึ่งอยู่ในกลางวิมานก็ตื่นขึ้นมาวิมานเป็นเงินแต่ยอดเป็นทองตอนนั้นใหม่ๆนะใหม่นี่รายการฝันในฝันนะเล่าฝันในฝันก่อนที่จะนั่งธรรมะเราจะให้เฉพาะกับ ลูกพระราชกับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาคนอื่นไม่เกี่ยวนะแต่ใครมาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาก็ฟังก็เรื่องฝันได้แล้วก็ลุกขึ้นมาก็เสียงประโคมแล้วก็บริวารอแรงต่างรวมทั้งตัวก็ตรวจตาสมบัติว่า ได้มาจากอะไรบ้างตรวจตราดูอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของผู้ที่ละโลกไปสู่สุคติภพของชาวสวรรค์นะอย่าตรวจตราดูเราจะเห็นว่ากฎแห่งกรรมได้ไม่ได้เลือกปฏิบัติเลยเสมอเหมือนหมดไม่ว่าจะมีความเชื่อแบบไหน รล้ชาพุทธในนามก็เยอะครับที่อยูนในทะเบียนสมโนครัวอะไรเนี่ยใช่ไหมไม่ค่อยเดี๋ยวรู้เรื่องพุทธศาสนาครับพวกนี้ก็เหมือนกันครับทำบุญก็ไม่ขอจะเป็นเหมือนกันหลบตื่นขึ้นมาก็จะคล้ๆอย่างเนี้ยครับแต่ที่นี้ท่านจมันเป็นกุศลทําทั้งสองแบบแบบหนึ่งเชื่อมันเอ็มแบบหนึ่งเห็นเป็นความดีแล้วก็ รักครอบครัวไม่อยากขัดใจครับก็ทำไปก็ตรวจตราดูโอ้ยสง่างามดูมันปิดก็ไม่อยู่เลยคเพราะภาพมันออกครับ99%เป็นของพุทธ<อ>บุญ,ญาเขตของพระร,รัตนตรัยอีกหนึ่งอร์น่นอกบุญญเขตไปรู้ตรงนั้นแหละ<อ>แล้วก็ รู้อย่างนี้จะทำให้มากกว่าทั้งนั้นเลยไม่รู้เป็นไงเหมือนคุณพ่อคุณวินิตรกพระราชก็รู้อย่างนี้เหมือนกันครับไปรู้เอาตอนนู้นตอนตัวใหญ่แล้วคครับโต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 พอเห็นเลยตอนมีชีวิตอยู่ก็ไปยทำบุญทาอะไรกับรู่นี่บุญของโลก ทุกๆลูกมีกี่ลูกเจ็ดหกลูกครับลูกหญิงหนึ่งครับลูกชายหกลูกชายห้าเออทำบุญอุทิศไปให้นะเลยไปเข้าใจแต่นั้นเพราะฉะนั้นอนโมธนาบุญไม่เป็นแต่ยินดียินดีนี่ก็เช่นเดียวกันยินดีเพราะแสงมันวาบที่ศูนย์กลางกายแล้วก็วาบที่วิมาน ว่าทีแล้วเกินดฉันจะถูกมหาราชิการของมารดาลูกกุ้งอภัสราลูกพระลาดเดี๋ยววาบเดี๋ยววาบวาอยู่เรื่อยๆสว่างเพราะฉะนั้นวิมานก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้เป็นวิมานทองจากเดิมใหม่ๆเงินยอดยอดทองตอนนี้เป็นวิมานทอง เราก็เข้าใจเลยครับโอ้ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรนะมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยจะเข้าใจครับมันจะไปเข้าใจดีตอนตายแล้วทุกทีครับแล้วก็รู้อย่างนี้ทุกทีครับไม่รู้มันเป็นอย่างไรเพราะนั้นเราควรจะเรียกเข้าใจตามเป็นมนุษย์แล้วจะไปรู้อย่างนั้นตอนเป็นมนุษย์อราตอนเป็นมนุษย์นะครับรู้อย่างนี้ตอนเป็นมนุษย์นี่นะครับลุยทำซะเลยครับ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับชาวสวรรคร์ซึ่งระลึกชาติได้เห็นบุพกรรมของตัวเห็นบุพกรรมตัวพนาสิบเก้าเปอซ็นต์นี่จะเป็นบุญที่เกิดจากในบุญยาเขตของพระรนาไตร,รอีกหนึ่งเปอร์เซสังเคราะห์สงเคราะห์โลกค,คนเจ็บคนจนอะไร,นะรเจ็บจนโง่อะไรต่าง,างที่สงเคราะห์กันไป เจ็บก็โรงพยาบาลจนก็ให้อาหาร,รโง่ก็สร้างโรงเรียนให้วิทยาทานอะไรอย่างนี้กันไงเพราะนั้นบุญอันนี้มันจะเทียบกับบุญในเนื้อนาบุญมันเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะด้านตอนนี้ของท่านเป็นอย่างนี้ยืนในสายศินสายของคนทัน,น,ทนอ่าเป็นเทพอรับสอนออ เพราะนั้นเดี๋ยวท่านก็สนุกเลยแหละเถิดเถิงเลยล้ากันเถิดเถิงกันไปเลยนะฮะอยู่ในสายคนทันครับพวกนี้ชอบฟ้อนชอบล้ำชอบร้องอะไรต่างๆจำเรื่องราวของคนทันได้ป่าจ๊ะได้ไม้ลืมไม่ลืมครับจำได้นะเอออย่าลืมกันนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวต้องทบทวนกันบ่อยๆ เพราะนั้นก็อยู่ในสายของคนทันที่ปรับสอนส่วนบิดาสิต่อมานิละโลกอธิษฐานขอให้ตายอย่างสงบสงบเพราะเห็นดาริงเป็นอย่างนั้นเขาผมสงสารขอตัวอย่าเป็นอย่างนั้นบ้างเลยดาริงอย่าเป็นอย่างนั้นแต่ฮันนี้อย่าเป็นอย่างนี้นั้นก็สมปรารถนาจริงๆเนี่ยทั้งกะ ไปอย่างสงบแอ้แลวก็ภาพแห่งบุญในพุทธศาสนากับปรากฏชัดเจนแจ่มใสหลับไปในกลางบุญตื่นอยู่กลางวิมานชั้นดาวดึงอ,อยู่ในเขตสามนี่ไอ้ที่ว่าถ้าไปเกิดเจอกันมันต้องสร้างเหมือนกัน ถ้าไม่สร้างเหมือนกันมันก็เกิดคนละที่ <Okay. S 2> เพราะนั้นอยู่ในเฟสสามที่มีวิมานทองเล็ก mm hmm. แต่ทันนี้เป็นวิมานทองใหญ่ oh. เพราะบุญลูกก็ลุยสะบันหันแหลก <Okay. S 2> สร้างบารมีแบบรถถังประจันบาลเลย <Okay. S 2> ไม่ตกสักบุญหนึ่งเลย <Okay. S 2> ลุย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 นั่งสมาธิคืนหนึ่งกับ <Okay. S 2> นึกแผ่ส่วนกุศลจากธรรมะปฏิบัตินี้ให้ถึงพ่อถึงบิดาถึงมารดาถึงพ่อถึงแม่ รับกันทุกว,วันกันเลยสว่างสวัยเป็นเทวบุตรอยู่ตรงนั้นแต่มันก็น่าแปลกเออทำไมท่านมาอยู่ร่วมกันได้ในชาตินี้เนี่ยปุเพสันนิวาสคือท่านเคยอยู่ร่วมกันมาในการก่อนออในยุคที่นอกบุญญาเขต แลวก็ต่างกันมาเนี่ยยืนนอกบุญญาคิดเค,คอยอยู่ร่วมกันพอเจอหน้ามันก็ปิ๊งกันเค,คือรู้จิตรู้ใจกันมาหลอกก็ไม่หลอกเอ้ยอะ,อะไรกันชื่นชมไปชื่นชมมาตั้งแต่าติแนอดีกันเยอะแยะจนกระทั่งรู้รู้จิตรู้ใจกันอย่างดีก็เลยมาเจอกันกัะปิ้งกันอีกอย่างนี้ไงมันอยู่ร่วมกัน ทีนี้ก็ฝ่ายมารดาเนี่ยมักจะอยู่นอกบุญญาเขตฝ่ายบิดาก็จะอยู่ในบุญญาเขตแต่ว่าเคยอยู่ร่วมกันมาก็ามาอยูอ่ร่วมกันอีกในชาตินี้นมันก็เป็นอย่างนี้ส่วนลูกสาวเขาเนี่ยเขารักพ่อมากก็ตามพ่อมา พอประจบเหมาะเข้าก็เออเอาอมาคเมาเป็นพ่อเป็นลูกกันเกือือกูลกันไปแล้วจะสังเกตดูบางทีนี่เรามีความคุ้นเคยกับบางคนนะแล้วก็มีความรู้สึกแปลกๆอะไรเนี่ยร,ระหว่างเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัตรมันก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรกันเยอะแยะ,ยะ,ยะสับเปลี่ยนเวียนวยน,นกันวน,น,นกันไปอยู่กันอย่างนี้แหละในสังสารวัตรที่นี่นนั้นมีคําถามว่า และลูกจะไปหาพ่อกับแม่ได้ไหมลูกกุ้งลูกกุ้งลูกอยากไปหาพ่อกับแม่ก็มีสองวิธีนะลูกนะ <c oughs> ลูกกุ้งนะนี่เฉพาะลูกกุ้ง <c oughs> หนึ่งตายตาม <c oughs> สอง <c oughs> เราไปตอนเป็นค,คือปฏิบัติให้เขาถึงวิชาธรรมกายให้ถึงธรรมกายถึงวิชาธรรมกาย แล้วก็ไปแบบคุณยายไงคุณคยายไปหาบิดาท่านอย่างนี้นะลูกกุ้งนะทำเป็นไม่รู้มเขียนมาถามได้ะ่ะแล้วลูกจะไปหาได้ไหมก็เลยต้องตอบอย่างนี้แหละครับอาจารย์